สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าว ดารานะคะ คุณแม่แบมแบมเปิดแชทลูกชายทักหาหลังคว้าสองรางวัลใหญ่ ประสบความสำเร็จขึ้นอีกก้าวสำหรับไอดอลหนุ่มแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT เซเว่น ที่ล่าสุดกวาดคนเดียวถึงสองรางวัลด้วยกัน ในงานประกาศรางวัล Asia Artist Award สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งปีนี้จัดมาเป็นครั้งที่หกแล้ว โดยแบมแบมคว้ารางวัล Asia Celebrity Single Award ในส่วนของศิลปินนักร้อง ร่วมกับบอยแบนด์วง The Boy รวมทั้งคว้ารางวัล Best Artist Award Single หรือศิลปินยอดเยี่ยมร่วมกับวง ENHYPEN และ Brave Girl ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเลยล่ะค่ะ เพราะงานนี้คุณแม่จุ๋มกชกร คุณแม่ของแบมแบมได้เปิดแชทลูกชายสุดที่รัก ส่งภาพพร้อมถ้วยรางวัลมาอวด พร้อมเขียนข้อความบอกว่า ลูกชายทำได้แล้วนะแม่ และอัลบั้มแรกสองรางวัล ขอบคุณครอบครัวขอบคุณทุกๆคน โดยคุณแม่จุ๋มเขียนข้อความร่วมยินดีกับลูกชายที่อ่านแล้วน้ำตาไหลว่า ม้าดูอยู่ลูกเก่งมาก ทุกคนในครอบครัวและนกน้อยที่อยู่ข้างๆลูกภูมิใจ ปลื้มใจรักลูกมากๆนะ เสียดายที่ไม่สามารถทำเรื่องไปหาลูกได้ในวันนี้ ท้ายนี้ทางเราขอแสดงความยินดีกับแบมแบมด้วยนะคะ